ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แหมหลังจากที่ถมที่เสร็จไปก็บ่ได้รีวิวให้เบิ่งอีกครับ เพราะว่าผ่านไปผ่านมาก็มันใกล้สิมืดนะครับเนาะ ผมก็แวะลงมาเบิ่งเรื่อยๆอยู่อ่ะวันนี้จะ มาบอกรายละเอียดเพราะว่าตั้งแต่มือผมเฮ็ดเสร็จไปผมก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดเนาะ อืม ผมจะมาตอบคำถามที่พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ อ่าถามกันเข้ามานะครับ หลายๆคำถามนะครับ วันนี้ผมจะรวบรวมทุกคำถามนั้นเลยมาบอกนะครับว่า อีหยังเป็นอีหยังนะครับอันดับแรก หลักๆเลยที่ทุกคนอยากรู้ว่าผมถมที่พื้นนี้หมดไป ใช้งบประมาณหมดไปเท่าไหร่นะครับอืม พื้นที่ตรงนี้นะครับมันก็จะ ที่เราถมนี่ก็ ใกล้เคียงหนึ่งไร่เลยนะทุกคนเขาตีไปเลยครับหนึ่งไร่ครับ ไม่ถึงก็ใกล้เคียงนะครับความสูงก็ผมถมแค่ ถ้าสิว่าสั้นหนึ่งถ้าสั้นหนึ่งก็คือเทกองแล้วตัดยอดแม่นบ่ครับอันนี้เทกองตัดยอดแล้วก็มีเสริมข้างบนอีกก็ ก็ตีไปชั้นหนึ่งนั่นแหละเนาะ ก็สิสูงกว่ากระแทน้อยๆครับ ตรงนี้เบ็ดเสร็จตกที่อยู่ประมาณสี่ร้อยเที่ยวเนาะเอาตัวเลขกลมๆนะครับ สี่ร้อยแปดเที่ยวนะครับอืมสี่ร้อยแปดเที่ยวนะครับแต่ว่าก็ผมก็ยังบ่ทันหูว่า อ่า ป๋าเพิ่นสิคิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมคิดคร่าวๆไว้ตรงนี้ค่าใช้จ่ายแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นบวกลบนะครับอืมเนาะ เจ็ดหมื่นบวกลบอาจจะน้อยกว่านี้หรืออาจจะมากกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวคุยกับลูกพี่ทีนึงครับเนาะ นี่ครับ เกรดให้พร้อมเรียบร้อยอันนี้ฝนก็ตกปอแปะปอแปะมาหน่อยๆครับเมื่อวานนี้ก็เพราะมีน้ำขังนิดหน่อยนะครับ ของสองหมื่นที่แล้วก็มีฝนนิดหน่อยนะครับ ที่ตรงนี้กว้างประมาณที่เราถมละพื้นที่ สูสีครับหนึ่งไร่นะทุกคนนะ สูสีหนึ่งไร่ใช้งบประมาณถมอยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นนะครับโดยประมาณเนาะครับเนาะผมยังบ่ฮู้ว่าป๋าเพิ่นสิบวกลบคูณหารเอ่อหักลบ อ่าตัวที่เพิ่นสิแถมให้ข่อยอยู่ประมาณ สองสาม เที่ยว <laughs> หรือว่าลูกพี่เฮาสิแถมให้เฮาประมาณร้อยเที่ยวนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวต้อง ไปคุยกับป๋านะครับเพราะว่าไปหาเรากับบ่ทันได้บ่ทันได้เว้ากันนะครับบ่ทันได้เอาเงินให้เราอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูสระ แล้วก็บางคนถามว่าจะออกมาอยู่นี่จะมาทำบ้านอยู่นี่เหรอครับสิออกเฮือนบ่ครับ ที่จริงก็เฮือนก็มีอยู่อยู่นะครับแต่ว่าก็ คือโครงการผม ผมชอบอยู่เงียบๆน่ะผมว่าก็ อยากเฮ็ดกระท่อมเฮ็ดหยังเพื่อสิออกมาอยู่นั่นแหละก็ก็เพื่อจะออกมาอยู่เลี้ยง เลี้ยงปูเลี้ยงปลาคือยังว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า หน้าเฮาก็อยู่หม้องนี้ มันอยู่ติดทางพอดีนะครับเนาะ ทำเลมันดีน่ะ ผมเลยวางแผนไว้เผื่ออนาคตนะครับเนาะ พรุ่งนี้ก็คืออนาคตแล้วนะครับ อืม จาก จากที่เรายังไปไม่ถึงนั่นคืออนาคต เรายังมองไม่เห็นหรอกครับ แต่เราก็ต้องวางแผนไว้นะครับ อาจสิมาปลูกของปลูกหยังอยู่พี่ เลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับ อาจสิมาซองเสาซองแรงหรือว่าอาจสิบางมื้ออาจสิมานอนคิดว่านะครับ ต่อไปเนาะ แต่ว่าโครงการต่อไปอาจสิต้องถมอีกครับนี่ ความสูงครับ บางคนบอกว่าทำไมไม่ถูเอ้ยไม่ถม <laughs> ให้สูงเสมอถนนครับนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้สู่ฟัง ทำไมถึงไม่ถมให้สูงเสมอถนน เพราะว่านะครับ เพราะว่าด้วยทุนทรัพย์ด้วยอะไรของเราด้วยนะครับเนาะ ด้วยทุนทรัพย์ในกระเป๋าของเราอันน้อยนิดนะทุกคน เฮาก็ต้องค่อยๆเดินทีละก้าว ค่อยๆกินข้าวทีละคำเนาะพี่น้อง <laughs> เฮาบ่มีเงินหลายคือเพิ่นนะครับ ด้วยรายได้อันน้อยนิดของเราด้วย <laughs> ค่อยเฮ็ดไปครับ อืม ค่อยๆทำไป บางคนเขาทำบ้าน สร้างบ้านอ่ะ สิจะเป็นห้าหกปีแล้วเขายังทำไม่เสร็จเลยครับ เพราะอะไรครับ เฮ้ย เพราะเขาก็ค่อยๆเฮ็ดนะครับ ค่อยๆทำนะครับ การถมที่หรือสร้างบ้านมันเป็นเงินที่จมนะครับ มันบ่ได้เป็นดอกออกผลหรือว่า อ่า ได้กำไรไปหนา เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดขายเนาะครับเนาะ เราถมไว้เพื่อทำที่อยู่อาศัยนะครับ การเฮ็ดเรือนหรือการถมที่นี่ มีเท่าไหร่ถมลงไปนะครับ ถ้าเราเฮาสิเก็บไว้นี่ก็คือ มันจะจมหมดไปกับตรงนี้เลยนะครับ มันไม่เหมือนกับเราไปซื้อรถมาขายนะครับ เฮาซื้อรถมาสมมุติเฮาซื้อรถมาห้าหมื่น เฮามาขายหกหมื่นนี่ มันยังได้กำไรนะครับ แต่ถมที่นี่คือคุณทุ่ม ทุ่มไปหกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น มันก็เบิดอยู่แค่นั้นแหละครับ มันมีแต่สิถมตืมไปหนาเด้อพี่น้อง อืม มันมีแต่จะหนักไปหน้านะครับ มันมีแต่จะถมเพิ่ม เพิ่ม มีแต่เสียเงินเติมนะพี่น้อง กับการเฮ็ดเรือนกัน บานปลายไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็ต่อหน้าต่อหลังนะครับ อืม เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการถมที่กับสร้างบ้านมันเป็น เป็นเงินที่จมนะครับ มีเท่าไหร่หมดไปมันก็ มันก็ได้เห็น แต่ว่ามันก็ดีที่ว่าเราได้บ้านหรือว่าเราได้ที่แค่นั้นเองนะครับ อืม ก็ต่อไปนะครับ สำหรับพี่ที่ถามมาว่าทำไมไม่ถมสูงเสมอถนน ผมถมแน่นอนครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนลูกพี่ <laughs> เพราะว่าเฮามาถมกับทรงศิลาแน่ครับ เพราะว่าแถวนี้เพิ่นก็สิเริ่มไถเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันแล้วเนาะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะหาดินยากแล้ว แต่ผมก็โครงการผมปีนี้ผมจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ผมจะเอาแค่นี้ก่อน เฮ็ดไปทีละน้อยนะครับ โครงการผมก็มีอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องทำนะครับ ก็ค่อยเฮ็ดไปครับ แค่นี้ไปก่อน ปีหน้าแล้วก็ค่อยบวกเพิ่มเติมเสริมกันไปนะครับ พี่น้อง อืม เพราะว่าดินที่เอามาถมตรงเนี้ยเราขุดจากที่ของเราเองแล้วก็ ถ้าเฮาสิถมหลายเงินเฮาก็บ่มีนำแล้วก็ ที่เรามันจะจะกินไปเยอะเพราะว่าพื้นที่เฮามันน้อยครับเนาะเฮาก็เลยว่าต้องการสระแค่นี้เพื่อที่จะเอาดินมาถมแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้า เฮาสิเอาสูงดินเฮาก็สิเบิดไปหลายพื้นที่เฮามันแฮ่งน้อย แค่นี้ก่อนครับอืมพอได้หายใจปีหน้า เฮาหาเงิน พอได้หาเงินได้เฮาก็ได้หาดินมาถมเติมอีกนะครับเนาะ ค่อยเฮ็ดไปทีละขั้นทีละตอนครับ แล้วก็สระนะครับทุกคนมาดูสระกัน มีน้ำหรือยัง ฝนก็มาเหยาะมาแยะมาตกค่อยๆครับลิ่นๆ พอมึนๆนี่แหละมื้อนั้นผมก็ลงมาหลังฝนตกครับ สระลูกนี้กว้างประมาณสิบห้าเมตรนะครับนี่ กว้างประมาณสิบ สิบสองหรือสิบห้าเมตรนี่แหละผมก็จำไม่ได้เมื่อนั้นผมวัดกับผู้ดำอยู่นะครับ หรือว่าสิบสองถึงสิบห้าเมตรนะครับความกว้างความยาวก็สิประมาณสามสิบครับ สามสิบหรือสามสิบห้าพู้นแหละ อ่าแล้วก็มีคนที่บอกว่าทำไมไม่ขุดลึกกว่านี้นะครับ อ่าผมก็จะมาตอบเลยว่า อ่า ความลึกน่ะผมไม่ต้องการลึกมากนะครับผมไม่ต้องการลึกมาก เพราะว่าผมต้องการที่จะเอาไว้เลี้ยงปลาเพื่อที่เฮาสิจับปลามาทำ เอ่อเพื่อที่เฮาสิได้ลงจับปลานำถ้ามันลึกน่ะมันเอายากแน่นอนครับพี่น้อง แล้วเวลาเฮาสูบน้ำสูบหยังมันก็ยากครับมันลึกเกินนะครับผมก็เลยว่า ความลึกเนี่ยผมให้เสี่ยเบียร์จัดการเลยว่า เราล้วงทีเดียวก็คือเอาพอดีเก็บบ่อง่ายเอาความพอดี ให้เสี่ยเบียร์จัดการเลยครับความลึกนะครับ มีเขียดห้องผม ผมบอกเสี่ยเบียร์เลยว่าเอาเลยเอาเอาที่พอดีนะ เขาก็จัดให้นะครับแต่ผมพอใจในความลึกนะครับพอดีเลย แล้วก็สระที่สวยงามนะครับ เสี่ยเบียร์ก็จัดให้งามๆนะทุกคน เสี่ยเบียร์ก็จัดให้งามๆครับ สวยนะครับสระลูกนี้สวย ถูกใจเลยครับ แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะวันที่ขุดน่ะผมยังกังวลเรื่องความกว้างของสระนะครับเมื่อก่อนน่ะผมต้องการสระที่แคบกว่านี้นะครับต้องการสระกว้างประมาณสิบเมตรนะครับ แต่นี่มันก็กว้างไปถึงสิบห้าเมตรกว่านะครับ ด้วยความกังวลที่ว่าพื้นที่เรามันแคบนะครับผมก็เลยอยากได้สระที่น้อยนะครับพอเราจะเอาสระมันน้อยมันก็จะไม่พอก็เลยต้องขยายไปขยายไป แต่พอดูไปดูมา มายืนเบิ่งแล้วแล้ว คือวันนั้นอ่ะความกังวลของเราคือ ที่เฮามันแห้งเหลือหน่อยเนาะเฮาก็บ่อยากได้สระใหญ่แห้งแล้วดินก็สิบ่พอบัดนี้ก็เลยต้องขุดขุดไปมือแรกๆอ่ะ รู้สึกกังวลอยู่ว่ามันมันดูกว้างไปนิดนึง แต่พอผมมายืนเบิ่งแล้วครับกับทีเฮาเนาะ ผมรู้สึกชอบครับพอดีเลย นะครับรู้สึกชอบความ มันเป็นอะไรที่มองแล้วมีความสุข <laughs> มันพอดีครับ บ่น้อยแล้วก็บ่ใหญ่นะครับแล้วก็ไม่ลึกเกินไปแล้วมุมนี้ที่ผมจงไว้ก็ เผื่อผมจะ เพื่ออาจจะตั้งเสาทำศาลาน้ำหรือว่า แต่ว่าหลักๆอ่ะผมเอาไว้ลงไปนะผมสิเฮ็ดบันไดใหม่นะครับ เพื่อลงไปเพื่อผม ผมกับป๋าเราก็ก็มักคล้ายๆกันครับหามักหาปลา <laughs> เพราะว่าของเขามีผมสิปล่อยปลานะครับ ผมจะปล่อยปลาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นชานเผื่อปลาขึ้นมาอยู่มาไข่มาอะไรแล้วเฮาก็ได้ลงไปมีหมองยืนหมองซะหมองอยู่นะครับ นี่ก็ผมก็เลยให้เอาไว้ตรงนี้นิดหนึ่ง นี่เลย พอดีเลยครับ แต่ตรงนี้แมคโครเอื้อมไม่ถึงนะทุกคน มันก็เลยมีก้อนหินเหลือแน่นิดหน่อยแต่บ่เป็นหยังครับ โดยรวมก็ ถือว่าโอเคเลยครับเสี่ยเบียร์จัดให้อย่างงามนะ แจ่มๆกันไปเลยพี่น้องเอ้ย อย่างดีเลย แล้วผม ตรงเนี้ยมันทางน้ำมาอยากผมจะเจาะน้ำนะครับ ผมจะเจาะ แล้วก็จะใส่แผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะให้น้ำไหลตอนกลางวันนะ ลงมาพักตรงนี้ แล้วผมก็จะปล่อยให้เขาไปในไฮ่นานะครับนี่หน้าผมก็สิเหลืออยู่อ่าแปลงนี้จะเป็นแปลงที่มีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ประมาณห้าไร่เอ้ยประมาณหกไร่นะครับ ประมาณหกไร่ ผมถมตรงนี้ไปแล้วก็เฉพาะเหลือพื้นหน้าก็อยู่ประมาณห้าไร่นะครับ ผมก็เทศหน้าแค่นี้แหละ ผมจะทำแค่นี้ที่เหลือ ผมก็มีอีกอยู่แต่ว่าคือให้ผู้เฒ่าเฮ็ดนะครับ ให้พ่อเฮ็ด ผมบ่บ่บ่อยากเฮ็ดหลายหม่องนะครับ ผมขาดเฮ็ด <laughs> ผมขาดเฮ็ดหลายหม่อง ผมสิเฮ็ดแค่นี้เพราะว่าช่วงเกี่ยวข้าวน่ะ บางทีรถเกี่ยวเฮามีเฮาก็ต้องเฮ็ดรับจ้างเกี่ยวหม้องอื่นแต่ว่าก็ต้องมาเกี่ยวให้พ่อคือเก่าว่า คือผมขี้คร้านเฮ็ดน่ะ การทำนาเนี่ย ผมคิดว่ามันมันไม่ได้อะไรนะทุกคนเนาะข้าวมันถูกไหม ผมก็เลยขี้คร้านเฮ็ดผมอยากเฮ็ดผมสิเฮ็ดแค่พอได้กินเนาะครับเนาะ ผมคิดว่าผมเจาะน้ำลงนี่ ผมก็จะปล่อยน้ำใส่เฮ็ด หว่านข้าวนะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮานี่แหละ แล้วส่วนน้ำในในบ่อนี่ผมก็สิซื้อปลามาปล่อยครับปลานิลปลาตะเพียนปลาหยังก็เดี๋ยวปล่อยปล่อยนั่นแหละเพื่อเฮาได้จับขึ้นมาเฮ็ดแนวอยากแนวกินเนาะครับเนาะ แล้วก็คู่สระนี่ ผมจะดันนานะครับ คูสระเล็กไว้นิดนึงแต่ไม่ได้ว่าคนขับแมคโครทำให้เล็กนะ ถ้าเขาวางใหญ่ดินมันสิบ่พอนะครับเขาก็วางแค่นี้แหละ แต่คือหลักๆ ผมจะปรับหน้าดินตรงนี้แล้วตรงนี้มันสูงครับนี่ โน่นคางแดนเพิ่นนี่มันสูงผมสิดันมาเปอะอีกครับ ให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยเพื่อผมจะได้ปลูกของได้นะครับ แต่ผมจะทำอยู่แต่ว่ารถไถบ่ทันว่างนะครับเลยบ่ได้เอามาเฮ็ดนะครับบ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อ ก็กำลังถมเสร็จไปน่าจะ สามสี่ วันนะครับบ่ทันฮอดจ่ายเงินเพิ่นล่ะพี่น้อง ว่าสิดันมา แปะตรงนี้แล้วก็ ทำให้มันกว้างกว่านี้นิดนึงนะครับ พอที่จะ เราปลูกของปลูกอะไรได้ง่าย อันนี้มันมันมันยังดูเล็กซ้ำกับแท่หน้าเนาะ แต่เขาก็วางเพื่อที่จะเอาดินมาถมตรงนี้ครับแต่ปันนี่ก็ยังสิเกือบสิบ่พอนะครับ <laughs> อยากอยู่กับธรรมชาติครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเฮ็ดนาปลูกของอะไรที่กินได้พืชผักสวนครัวนะครับ อาจจะเป็นบักนาวข่าตะไคร้ใบบักกูดนะครับเนาะปลูกเลยบักม่วงบักพร้าวหยังก็ปลูกไปให้แต่มันครับจักสิมันบ่มันดอกพี่น้องเว้าไปสั่นละพอดูดีนะ <laughs> ตอนแรกผมก็พูดกับป๋าเราว่า ป๋าสระผมมันคือใหญ่แท้ แต่ป๋าว่ามันก็ซ้ำนี่แหละให้ ถ้าบ่ขุดใหญ่มันก็สิบ่พอถมของเฮา แกก็บอกว่าพอดี แต่ความลึกผมชอบเลยพอดีนะครับ วันแรกแอบกังวลว่าเอ๊ะเฮาสิขุดใหญ่ไปโพดบ่ พอลงมาดูเนี่ยผมมาเบิ่งรอบที่สามแล้วนะครับ <laughs> ผมมาทุกมือนะครับผมลงมาทุกมือยามแลง พอมาดูดูไปดูมา มันเป็นความที่แบบมองไปมองมามันก็พอดีนะครับมันพอดี ชอบเลย ต้องกลับไปคารวะพ่อใหญ่เหลาว่ามื้อนั้นข้อยก็ให้แล้วเด้โอ้ยพ่อใหญ่เหลาขุดสาข่อยใหญ่โพด <laughs> พอดีครับเบิ่งไปเบิ่งมาพอดีเลย วันแรกนี่รู้สึกว่ายอมรับเลยว่าแอบกังวลนะครับ สระสวยครับผมถูกใจเลย นะครับสระสวย เดี๋ยวคู่คู่กันแท่หน้านะครับเดี๋ยวสิดันนาดินนี่มาแปะแปะแปะแล้วเขาก็ปลูกคลองครับ สบาย ตัวนี้เขาก็ซื้อปลามาปล่อยครับหาเทื่อให้เราอยากมาตึกแหเพราะได้มีมังยืนนั่นวะ แก้ว ถมที่เสร็จแล้วเดี๋ยวไป ชำระแค้นครับให้เราครับ นี่นี่ก็ต้องจ่ายครับเดี๋ยวจะเอาเงินไปใช้หนี้เพิ่น <laughs> แล้วก็พอจ่ายเงินป๋าเสร็จนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาช่างมาเจาะน้ำนะครับผมจะหาช่างมาเจาะน้ำเลย อันดับแรกก็ต้องมีน้ำก่อนครับ เจาะน้ำแล้วปุ๊บพอมีน้ำเขาเพราะว่าเนี่ยมันถึงเวลาทำนาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะหว่านข้าวแล้ว ให้มีน้ำก่อนครับพอมีน้ำเสร็จปุ๊บ เราก็จะเริ่มปลูกของแล้วตอนนี้มันยังไม่มีน้ำนะครับ นี่น้ำฝนครับมีแค่นี้ เดี๋ยวจะเจาะน้ำปุ๊บ ปล่อยน้ำลงบ่อ ปลูกของบัดนี้ น้ำเขาก็มีสบาย ก็มีอะไรสงสัยคอมเมนต์ถามได้ครับก็เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับว่าทุกคนสงสัยอะไรอยากทำ อ่าอยากอยากรู้อะไรนะครับอืมก็ ถมที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ที่ถมประมาณหนึ่งไร่ครับตีไปเลยหนึ่งไร่นะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ตัวเลขกลมๆเจ็ดหมื่นโดยประมาณนะครับผมยังไม่ทันถามป๋านะครับผมตีราคาคร่าวๆประมาณเจ็ดหมื่นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอาจจะบวกลบนะครับเจ็ดหมื่นบวกลบนะครับ สระความกว้างผมอยู่ที่ประมาณสิบห้าเมตรนะครับ ยาวประมาณ สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบพุ่นละ <laughs> แต่ว่าก็ดีครับพอดี ดูไปดูมาพอดีครับ กำลังน่ารักเลย คือยังพยเราว่าละสะกำลังน่ารักเลยสัน อนาคตก็เนาะปลูกของปลูกของไป ดีเบิดครับว่าแต่เฮามัน แต่ว่าส่วนหลายมันบ่มันแล้วมันก็ขี้คร้านพุ่นละคนเฮาแต่ว่าก็อยากได้นะครับ เพื่ออนาคต เพื่ออนาคตเฮาสิออกมาเฮ็ดทำธุรกิจส่วนตัว โอ้บ่แม่นเกษตรพอเพียงเออว่าผิด เพื่ออนาคตออกมาทำเกษตรพอเพียงครับปลูกผักปลูกหญ้าไปพี่น้อง อนาคตเฮามองบ่เห็นนะครับเฮาก็วางแผนไว้ซื่อว่าเฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็ เริ่มต้นทำไปนะครับ จากสิ่งเล็กๆนะครับ พี่น้อง อยากจะทำอะไรที่มันใหญ่ๆเหมือนเขา แต่เราต้องหันกลับมาดูตัวเองครับว่าเราไหวไหมนะครับ เราไหวไหม เราทำได้ไหมเราชอบไหมนะครับ บ่มีผู้ใดอยากได้น้อยครับ คนเฮามันบ่มีเมืองพอดอกครับแม่นบ่ ผมอยากสิถมที่สูงๆเลยครับผมอยากสิ มีที่หลายๆนะครับด้วยหันกลับมามองตัวเองครับทุนนะครับ สำคัญเลยซุมื้อนี้ ทุนเฮาบ่มีนะครับที่เฮามีแค่นี้เฮาก็ต้องเฮ็ดแค่นี้ต้องดูตัวเองครับหันมาดูตัวเองว่าพอดีไหม นะครับ เอาความพอดีเป็นหลักนะครับทุกคน อย่าโลภมากคือพ่อใหญ่เหลาไม่ไหวครับ <laughs> ต้องดูความพอดีเป็นหลักครับว่า พอดีกับกำลังเราไหมเราสู้ไหวไหมบ่แม่นเห็นเขาขี่รถ อ่าป้ายแดง รุ่นใหม่ล่าสุดก็สิแล่นไปซื้อแต่นำเขามันก็บ่ไหวเด้ครับพี่น้องกำลังเฮานี่มันซื้อได้แค่รถมือสองนะครับ กะจั่งซั้นแหล้วพี่น้องแม่นบ่ อืม ไม่ใช่ว่าเราเห็นเขาถมที่สูงสามเมตรกูสิถมนำเขาเห็นเขาซื้อที่ สี่สิบไร่กูสิซื้อนำเขามันบ่แม่นครับมันต้องเบิ่งทุนในทุนเฮานำเบิ่งกำลังเฮานำเอาแค่ไหวนะครับ อืม เอาแค่ไหวครับ อันนี้ก็ถือว่า พอดีนะครับ ทีกะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิค่อยเพิ่มเติมทีละหน่อยครับ เดี๋ยวเจาะน้ำก่อนนะครับโอเคครับผม คลิปนี้กะ ไม่มีอะไรนะครับก็จะมารีวิว ให้ดูครับว่าสระเราประมาณไหนนะครับนี่เห็นไหม จะอยู่ครึ่งหนึ่งของที่เราพอดีครับ ที่เราจะเหลือฝั่งนี้อีกครึ่งหนึ่งนะ จริงๆสระก็อยู่ปากสระแค่นี้นะครับนี่แต่ว่ามันว่างคู่ว่างอย่างมากก็เลยแต่ก็ครึ่งหนึ่งพอดีนะครับครึ่งหนึ่งพอดีเลย แจ่มเลยพี่น้องพอดีครับ สวยเลย เนี่ยเราอนาคตเนี่ยเราทำไว้เลยเราเผื่อไว้ครับว่า เผื่อเราอยากเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะสมมุติ ก็ได้เหมือนเดิมครับติดทางนะพี่น้อง ที่ติดทางทำเลมันดีนะครับเราอยากอ่าผมอยากซื้อรถมือสองนะครับราคาละสามสี่หมื่นมามาจอดขาย มันก็ได้ครับทุกคน มันดีเบิดละว่าถ้าเขาเฮ็ดนะครับเนาะ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกทุกทุกท่านนะครับที่กำลังคิดว่าจะเริ่มนะครับทุกคน เป็นเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับคลิปนี้ พอแล้วครับจมหลายน้ำลายเหนียว บ๊ายบายครับสวัสดีครับ